ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านด้วย ก็คุณพี่ทุกท่านครับผมก็มีสีต้นนี้ครับผม อันนี้จะดูฟอร์มสวยอยู่นะ อันนี้จะเป็นเหลืองโกลเด้นคิกาด้า ตัวนี้จะเป็น โชกุนนะครับผมเป็นโชกุน ตัวนี้นี่จำชื่อไม่ได้นะตัวนี้ไม้นานแล้ว ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นระฆังทองนะ ระฆังทอง ก็ให้กิ่งที่สวยดี ก็เป็นไม้ชุดเดียวกัน ทำพร้อมๆกันนั่นแหละนะก็บางสายพันธุ์ก็จะกิ่งเล็กโตช้าหน่อยนะก็อยู่ที่สายพันธุ์เขาบางสายพันธุ์ก็จะกิ่งโตไวไปไวหน่อย เป็นไม้ที่เสียบสูงเอาไว้นะครับผมก็ เราไปแต่งฟอร์มได้นะเอาไปทำรากได้เอาไปเวลาไม้โตเราไปจัดฟอร์มข้างบนได้เป็นพุ่มได้ อันนี้เราไปตัดกิ่งออกได้ตัดเรากิ่งนี้ไปเสียบกับต้นใหม่ได้ ก็ชุดนี้4ต้นอยู่ที่420 บาทราคารวมส่งทุกอย่างนะครับผม420 บาท4ต้นครับผมเช้านี้ ก็มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบอาบน้ำออกมาทำงานก่อนครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ